เราเลือก CPAXT เลยสวนเลย คือ เป็นหุ้น Domestic Play
ครับ
แต่ว่ามันมีประเด็นอะไรเดี๋ยวให้บอสช่วยชี้แจงว่าเฮ้ยมันอาจจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ย
อา
กระดิกได้นะครับ
การดิกก็ได้อา
แล้วก็คำแนะนำเนี่ยจะเห็นว่าเราใส่ไปว่า เก็งกำไรนะ ไม่ได้แบบ strong buy แบบ
<chuckles> ไม่ได้กันนะครับ
เพราะว่าแน่นอนว่าภาพใหญ่ภาพกำลังซื้อภาพการเมืองมันยังกดอยู่แต่ว่ามีประเด็นเฉพาะตัว
ครับ
ใช่ครับก็ มาต่อที่ตัว CPAXT เนาะเพราะวันนี้เราเลือกเป็น Top Pick นะครับหลักๆมีประเด็นเมื่อวานนะครับก็อัปเดตตัวทาง CPAXT เนี่ยเขามีประกาศแจ้งข่าวแจ้งตลาดออกมานะครับก็ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ราคาหุ้นที่ลงมาตลอดเนี่ยมันก็จะมีประเด็นเรื่องความกังวลนะครับว่าอาจจะกลัวว่า CPAXT ต้องเข้าไปช่วยตัว MQDC หรือเปล่านะครับเมื่อวานเนี่ยทางบอร์ดเขาก็เลยมีมติออกมานะครับยืนยัน ก็มีประกาศแจ้งตลาดมาตอนช่วงเย็นๆหัวค่ำนะครับว่าทางบริษัทเนี่ยไม่ได้มีแผนลงทุนแล้วก็ไม่ได้มีการให้ความช่วยเหลือทางการเงินกับ MQDC นะครับก็ มองว่าเราเรามองว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่โอเคเขาออกมายืนยันว่าเขาไม่ช่วยละเพราะฉะนั้น overhang ก่อนหน้านี้มันก็น่าจะช่วยผ่อนคลายไปได้นะครับต้องเท้าความนิดนึงว่า MQDC เป็นใครนะครับ MQDC เนี่ยก็จะเป็นบริษัทในเครือ ซี พี Group แหละก็เขาทำเรื่องของ property นะครับก็โครงการที่ช่วงหลังจะดังๆหน่อยก็จะเป็นตัว Forestier นะครับที่อาจจะเป็นคนพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมานะครับราคาหุ้นตัว CPAXT นะครับเพราะว่า ถ้าเราย้อนไปดูช่วงประมาณสักวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะครับ ตอนนั้นเนี่ยราคาหุ้น CPAXT เนี่ยลงค่อนข้างแรงนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเราไป map timeline แล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันมีอีเวนต์อะไรก็หนึ่งในอีเวนต์นั้นน่ะ มันก็คือมีการที่ตัว MQDC เนี่ยเขาต้องมีการออกหุ้นกู้ระดมทุนนะครับซึ่งก็เป็นช่วงแถวๆวันนั้นพอดีนะครับแล้วก็มีข่าวว่าตัว MQDC เนี่ยเขาอาจจะออกแล้วมัน short trade ไปสักนิดหน่อยนะครับออกมาได้สักประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับอาจจะขาดไปสักร้อยกว่าล้านนะครับก็มันก็ มี sentiment กังวลนะครับว่า CPAXT เนี่ยอาจจะต้องเข้าไปช่วยหรือเปล่าช่วงนั้นเนี่ยราคาหุ้นลงมา สามถึงสี่ บาทนะครับถ้าเราดู สามถึงสี่ วันนะครับพี่นี่ ก็มองว่าซึ่งซึ่งถ้าเราไปย้อนตอนนั้นโอเคน้ำหนักมันก็อาจจะค่อนข้างใกล้เคียงกันว่าอาจจะเป็นเรื่องประเด็นนี้นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เคยเช็คเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเอ่อ MQDC เนี่ยตอนเดือนตุลาก็คือปลายเดือนหน้าเนี่ยเขาต้องมีออกหุ้นกู้นะประมาณ สี่พันเก้าร้อย ล้านก็เอ่อมันก็เลยเป็น overhang กดตัวราคาหุ้นลงมานะครับทีนี้ถ้าเรามามองจากประกาศเมื่อคืนเนี่ยก็เรามองว่ามันก็ได้ช่วยผ่อนคลายตัว overhang กับตัวราคาหุ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองในแง่ overhang ระยะสั้นช่วงเรื่องเรื่องของประเด็นที่อาจจะต้องเข้าไปช่วย MQDC หรือเปล่าเนี่ยถ้าบอร์ดเขาออกมายืนยันแล้วเรามองว่าโอเคอย่างน้อยประเด็นนี้มันก็ ปลดล็อกไปหนึ่งประเด็นนะครับอีกประเด็นหนึ่งทีนี้ในมุม operation อัปเดตสั้นๆนะครับถ้าเราดูพวก Same Store Sale นะครับซึ่งก็เหมือนเป็น indicator ของกลุ่มค้าปลีกอยู่ระดับหนึ่งนะครับ Same Store Sale ก็คือตัวยอดขายสาขาเดิมก็คือสาขาปีนี้เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยถ้าเรามองสาขาที่เปิดเดิมนะครับไม่รวมยอดขายสาขาใหม่เนี่ย Same Store Sale เขาเป็นบวกเท่าไหร่นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าดูเดือน April กับ May นะครับแล้วก็เดือน June อัปเดตมาสักนิดหน่อยเนี่ย Same store sale เขาเนี่ยยังประคองตัวได้นะครับก็อาจจะอยู่ในช่วงสักบวก ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ่อ flat flat แถวนี้นะครับแต่ว่าโอเคต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้บวกเปรี้ยงป้างแม่แต่ว่าถ้าเราไปเทียบกับ peer เนี่ยอย่างพวกเอ่อเซเว่นนะครับหรือ Big C เนี่ยสองเดือนแรกเนี่ยก็จะติดลบบางๆนะครับประมาณสักลบหนึ่งลบสองเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเรียกว่าทาง CPAXT เนี่ยก็อาจจะทำได้ดีกว่าเล็กน้อยถ้าเทียบกับ peer ที่เป็นกลุ่มเอ่อ grocery เหมือนกันนะครับแล้วก็ ยิ่งแล้วไปใหญ่นะครับถ้าเราไปเทียบกับกลุ่มบ้านเนี่ยกลุ่มบ้าน drop กัน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มบ้านพวก Home Pro Global Do Home นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็น consumer stable แล้วก็ยังสามารถ ประคองตัวเป็นบวกได้บางๆเนี่ยเราก็มองว่าโอเคมันก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับก็ยังทำได้ดีในแง่ earning นะครับเท่าที่เราลองเคาะคร่าวๆเนี่ย year on year น่าจะเห็นการโตได้อยู่นะเพราะ top line เนี่ยเขายังพอประคองตัวบวกได้นะครับแล้วก็เรื่องของการคุม cost อะไรช่วงนี้ก็น่าจะยังทำได้ดีก็มองกรอบ year on year บวกได้สัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงในแง่ของ earning quarter สองนะครับในมุม คิว ออน คิว earning น่าจะ drop นะเพราะแต่ว่าเป็นตาม seasonal ก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นสรุปภาพรวมตัว operation ไม่ได้น่าเกลียดนะครับก็ operation top line sale เนี่ยยังพอประคองตัวได้นะครับตัว bottom line น่าจะยังเติบโตได้เล็กน้อยนะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็อีกประเด็นนึงก็คือเรื่องตัว MQDC ที่มันน่าจะช่วยปลดล็อก overhang ระยะสั้นก็มองว่า น่าจะสามารถเก็งกำไรได้สำหรับตัว CPAXT ครับ
โอเคครับอ่ะประมาณนี้กำไรจริงๆไม่แย่แต่โดน sentiment เรื่องการเมืองกดดันแล้วก็
อืมกำไรก็ไม่ได้ ใช่
เรื่องของ MQDC ก่อนหน้านี้แต่พอมี การแจ้งตลาดมายืนยันว่าไม่มีการช่วยเหลือทางการเงิน
แล้ว
เนี่ยก็น่าจะช่วยทำให้ผ่อนคลายได้นะก็เก็งกำไร CPAXT วันนี้นะครับราคาเป้าหมาย สามสิบสี่บาท
สามสิบสี่ อา ครับผม